คนวันนี้ขนข้าวโพดครับ ช่วงนี้เป็นฤดูเก็บเกี่ยวข้าวโพดนะครับ Duq geuf nga nar duq geuf lawr-aer. Geur gaq nga-aer mae, li buiq nga li buiq lawr hae. Baq baqda nga-aer mae, arlaer artawq-anr laer nga hae. โลกผู้ชายกระทิงแดง jir hae. Ghaqshar khar lef-awr tawq-eu. ใกล้จะได้กินข้าวเที่ยงครับ หมดแรงแล้วนะครับ Heu hmq-aq gar nya nae paqjir-a paqjir ma gar kaq ngaq nae maqpav ni tiqhaeq baf daq lawr duidui mir jeq jawr mae. ดูนะครับ ใกล้จะหมดแล้วนะครับ Jeq ngar beu. แดดแรงมากเลยนะครับเนี่ย ดู โอ้ เมื่อวานฝนตก วันนี้แดดออกนะครับเนี่ย ก็เลยต้องขนวันนี้นะครับ Jir nga, jir nga, jir nga, maeq maeq lar ghae laf tawq-eu. โอ้โห คนเดียวสบายนะครับ Nawq-anr ghae, nawq-anr ghae. ดูนะครับ ให้อาต๋องเรียงนะครับ เรียงกระสอบนะครับ ไม่ได้มัดต่อไว้นะครับ ก็เลยหลุดออกมาหมดแล้วนะครับเนี่ย เลย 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 เออ Naqpav tiv nga, naqpav tiv nga. อันนี้เป็นคันที่สองนะครับ ไม่ได้ตัดถนนเข้าแต่ว่าวิ่งได้ทั้งสวนครับ เพราะว่ามันเป็นที่ราบนะครับ กูสักอ่ะไหนที่ไหนอ่ะกูเดือดละกูบอยละปล่อยบอยละอ๋อต้องเรียงดีๆครับถ้าไม่เรียงดีๆเดี๋ยวถ้าเกิดว่าขึ้นดอยมันจะตกลงมาครับ อย่ามือพายโนดมือเลยหัวตาก็ได้ดังไอ้ปุกไข่งานเนาะเพเซโรแบกไปแล้วนะครับกระสอบนี้ใหญ่นะครับนี่ใส่จับถุงปุ๋ยยูเรียก็เลยต้องยกสองคนนะครับใกล้จะเต็มแล้วเหลืออีกหนึ่งกระสอบนะครับเต็มแล้วครับ
来开不来开？
เนี่ยจะใส่คันรีโวนี่ครับจะใส่เต็มนะครับได้เวลากินข้าวเที่ยงแล้วนะครับ
我头都往我有苦。快起来，不起来，不点小没有？那么起来嘞？那么个这地方知道了。
นี่ครับจะมาใส่ที่นี่นะครับยังใส่ไม่เต็มนะครับ โอ้ไปแล้วไปแล้ว มาซาดิมาซาดิ จัวบ่ถอเปียน้ำพักกันยาไหม โอ้โห ลุงระทึกนะครับโอ้โหสุดยอด จะใส่เต็มไหมครับ มาแล้วนะครับ Toyota Hilux Revo นะครับ 4x4 ครับดูนะครับโอ้โห สุดยอดครับ ดูนะครับ ขึ้นไปแล้วนะครับ อีกคันนึงมาแล้วนะครับเนี่ย นี่ก็รีโวเหมือนกันครับแต่ว่าเป็นแคบนะครับ โอ้โห ยกหัวด้วยนะครับโอ้โห